ดีเจมาท้องกลับมาแล้วครับ
รถดับเพลิงมัน
ไปค่ะไปไปไปอ้าวมีพนักงานด้วยว่ะ
เอารถใครอ่ะ
จำได้ว่าเคยมีคนไล่ต่อยหน้าตำเพลิงด้วย
เฮ้ยหรือว่า
เจะตก
เฮ้ยมันต้องมีรถดันตูดต้องให้พี่ฮารุเอา
ค่อยๆจ้าค่อย
คนขับนี่คือใครครับบุญทิ้งเหรอ
ระวังตกระวังตก
พาไปเหินหน่อยบุญทิ้งพาไปเหินหน่อย
ปะเปิดโอเวอร์สักทีหนึ่ง
มาขึ้นมาขึ้นมาใครได้ ไอ้ตกอ่ะ
ไม่เห็นนะเห็นครบ
ไม่มีครับไม่มี
ไปเลยเดี๋ยวใครตกเดี๋ยวบอก
มันโอเวอร์ใช่ปะ
ไม่ต้องให้พี่ฮารุมันมาบูทอะ
เฮ้ยไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
ผมจะไปไหนเนี่ย
เออ
โรงพยาบาล
ไหนไหนไหนใครโสดยกมือขึ้นเอาสาวๆไม่มีเลยแม่ อย่างทุกคนนี่คือแบบว่าไปนอนนะไปนอน โอ้ยโอ้ยเบาพี่เบาเบาเบา
ผมรู้สึกว่ามันตกไปทีละคนนะ
แต่ของปลาทองยังเห็นครบนะ
ไม่มีใครตก
แต่ภาพผมมันตกไปลง
ไม่มีตอนนี้ยังอยู่ครบ
ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ปั๊มครับ อย่าไปอย่าไปบุญทิ้ง
ตีโค้งเบาๆนะตีโค้ง
เอาโค้งเบาๆ
เออ เอาอีกแล้วปั๊มน้ำมันอีกแล้ว
มีคนแอบดูดหลังรถนะครับ
อันนี้
สองคนนะ
นะครับนะครับ
อยากดูดมากแต่ไม่มีกัญชาค่ะคุณตำรวจ
ดูอย่างอื่นไหมครับของลุงมีนะ
เฮ้ย
หมายถึงกัญชาใช่ไหมครับ
อะไรกันครับเนี่ย
มันมีแต่บ้องมันมีแต่บ้อง
คนไทยมาเต้นกันยับเลย
คนขับนี่เขาขับรถเป็น
มีใครอยู่โรงพยาบาล
มีเคสหรือเปล่า
โชเฟอร์
อ้าว เต้นทิปอีกแล้ว อ๋อเปลี่ยนโชเฟอร์
งานนี้เตรียมล่วงเลย เกาะแน่นๆเลย
ไปที่มาร์คไปที่มาร์คมีเคสมีเคส
นี่คือจะขับไปที่มาร์ค
นี่รถรับเคสรถรับเคส
รถรับเคส
บอกเลยนะเราได้แขกแน่
บอกครับหาแล้วนะค่าเคสอะ
เฮ้ยเบาหน่อยได้ไหมครับเบาหน่อยได้ไหมครับเสียวล่วง
ใครมันมาตายกันหนูนะ
เฮ้ย
ฟ้า
เอ้า เอ้าหน้าคุ้นคุ้น
อ๋ออ้วนอ้วนตาย
ลูกน้องคุณนะลุง
ตายละ
นี่ตายอยู่กลางสี่แยกไฟแดง
ตาภาพ นี่ก็ดูดไม่เลิกเลย โอ้โหนู่นบินไปนู่นแล้วฮะนู่น
ดูหน้าสิเหลืองตอบหมดแล้ว
ของมันต้องมี
ฉีดยาไหมครับ
ครับหมอ
รับทราบครับ
เฮียเป็นท่าดิเฮียท่าเดียวทั้งงานเลยเนี่ย
เออท่าไหนนะ
เฮ้ยงานนี้แหละเฟี้ยวสุดแล้ว
ท่าไหนวะพี่เออชื่ออะไรวะคุณอรุณ
เอ่อแดนเสร็จ
เฮ้ยเอาท่าคุณแฟรงค์มาเมื่อกี้ดีกว่าขี่ม้าปะทองชอบขี่
หมายถึงขี่ม้า
กดตัวอะไรนะ
เรียบร้อยครับ
ไม่มีอะไรครับ
เมื่อกี้คุณเอ็มพูดอะไรนะ
ใส่หมวกกันน็อกอะกดตัวอะไร
เออ ไม่รู้อ่ะนี่ไงถามเนี่ยบนทิ้งอ่ะ
ต้องขึ้นมอไซค์ป่ะถึงไม่ใส่วะ
ของหนูมันไม่ใส่เว้ย
ผมผมขึ้นรถผมขึ้นรถมาเลย
เอ้ามีคนล่วงมีคนล่วงมั้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีอยู่อยู่ครบอยู่ครบ
ไปไปไป
ก็น่าล่วงหนึ่ง
อย่าไปอย่าไปคุณแบงค์บอก
เออผมว่าเห็นโลกหนึ่งนะ
ใครอ่ะ
จอผมเห็นล่วงสาม
อ๋อใครชน
ใจเย็นใจเย็นเบา
เฮียรุ่นหายเอ้า
ๆพี่ฮารุมันบูทใช่ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ย
เชี่ยหมดเกินนี่ไง
ตายแล้วหนึ่งเอายังไม่ตาย
เมื่อกี้หนูเห็นใครกิ้งไปเมื่อกี้พี่ฮารุ
ก่อนแน่นก่อนแน่น
โอ้ยครับพ่อหน่อยครับ
บูทบูทคนบูทบูทเบาๆหน่อยค่ะ
ข้างหลังหน่วยงานเยอะนะครับรอหน่อยครับโดนใบนะโดนใบนะ
คนคนบูทบูทเบาๆหน่อยครับ
เฮ้ยนี่ เราขับตามตามมาร์ควะเนี่ยทำไมมันไกลเคสอ่ะ
มันผ่านไปแล้วเคสอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะขอดีเจคนนึงได้ไหมคะเอ้าคนบูทเอ้าคนบูทหายไปไหนแล้ว ตกแมปไปแล้วมั้ง คือที่อยู่ตรงเนี้ย คือโจรตำรวจ หมอ แล้วก็ช่าง คือแบบว่างจ้ะ
กิจกรรมยามว่างเลย
อย่างว่าแหละว่างใช่ไหม
ว่างมากๆด้วยนะทำได้
เนี่ยตำรวจหมอช่างอยู่นี่ครบเลยครับ โจรอีกตั้ง
ตำรวจครบตำรวจก็มี
ตำรวจก็อยู่
ใครจนครับ ใคร
ไม่มีโจรนะ
ยังยังจะกล้าพูด
ไม่มีโจรนะครับ ไม่มีโจร
โอ้โหแล้วดูเลี้ยว
นี่ขับมาฟาร์มเหรอครับเนี่ย
ขับมาฟาร์มครับ
จอดครับจอดเดี๋ยวลงฟาร์ม
โอ้ไม่มีคนเลย
เขาก็ไปนอนกันหมดแล้วปะ
รถทัวร์วะเนี่ยผมมารับรถทัวร์
เฮ้ยเหลือสามเจ็ดคนเลยนะเขาอยู่ไหนกันหมดวะ อยู่เหมืองว่าไปดูเหมืองเลยดิ
รับลูกทัวร์รับลูกทัวร์
เผื่อมีคนดังแบนแก๊ง
ผมว่าวิ่งดีกว่าไหม
วิ่งกันจะถึงไหม หมดแรง เอ้ามาแล้วเหรอ
คุยแรงว่ะแรงว่ะ
นั่นน่ะ
คือถ้าบูธเสร็จปุ๊บคือมันบูธตรงทางโค้งนี่คือจบเลยนะ
เฮียจะล่วงแล้วครับเฮีย
ป้าลองก็จะล่วงแล้วอะ
มันเห็นคนล่วงเลย
ไม่หนูเห็นล่วงไปหนึ่งอะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงสอง
เฮ้ย
อยู่นี่ก็ยังเห็นเขาอยู่ครบใช่เหรอ
เอ้า
ก็ยังอยู่ครบนี่
โอเค
ครบครบ
ภาพมันไม่ตรง
มีใครร่วมกรี๊ดเลยนะ
เคบูท
วันนั้นพี่พี่ฮารุมันบูธอะทางโค้งหน้าอู่อะเรียบร้อยเค้ง
เลย
นั่นนั่นนั่นน่ะเฮ้ย
บ้าบอ
ไม่ไหวครับยังไหวครับไม่ได้ไหวครับ
ไปดูเลเบลหน่อย
อันนี้คืออยู่ในช่วงตำรวจพบปะประชาชนนะขอดูความเรียบร้อยของเมือง
มันรถหาเสียง
เบอร์สามเบอร์สาม
ไม่มีเลยสักคัน
ไม่มี
โอ้เหงาเลยนี่
เขาไปอยู่ตรงไหนกันนะ
ไปดูเหมืองไปดูตรงกลางเหมืองอ่ะ
เหมืองเหมืองครับ
พังแล้วครับซ่อมก่อนเดี๋ยว
โอเค
ต้องซ่อมนะต้องซ่อม
มีใครมาวูแทนผมอะผมว้าผมว้า
ได้ครับผมได้ครับผมได้ครับ
เฮียถ้าผมตกก็อะไรนะไปเข้าน้ำก่อน
โอ้โหนี่ขับตามต้องนานไม่ได้จะบูทนะจะขอขึ้นรถด้วย ตกรถ
งั้นพางั้นพาไปที่พารถหน่อยดิเดี๋ยวเอารถตำรวจไปครับ
พูดเลยครับ
อย่า อย่าให้พี่ประทองขับ ใครก็ได้ขับคนนึง
ให้หมอขับให้หมอขับไป
ได้ยินเสียงหวอแล้วใจไม่ค่อยดีเลย
เสียงที่คุ้นเคยนะ
พี่ฮารุมันไม่อยู่ใช่ไหม ไม่หมายถึงเขาเหม่อใช่ป่ะจะถามว่ามันมีเคสที่อู่ อุ๊ยอย่าลืมกินข้าวกันนะคะทุกคน เป็นลมตายบนรถนี่ไม่เอานะ
คิดว่าลงมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้ไหวอยู่ไหวอยู่หมอ
ได้แหละไหว
เอาคนพูดหายไปไหนละ
พา
คนหายไป
ตำรวจไปเอารถ
เออ เดี๋ยว
เหินลงไปเลยครับหมอเหินลงไป
ถามจริง
อย่านะตายกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมีคนมีคน
ไป
เยอะไปค่ะเยอะไป
เฮ้ยมี
มีตั้งหนึ่งคนเหรอ
มีตั้งหนึ่งคนนะ
ลองไปลองไปขอไปทักทายเขาหน่อยสิ
ปาล์มสนุกไหมครับ
ไปเที่ยวไหมครับไปทอดผ้าป่าไหมครับผม
เขาไม่สนใจเราเลย
เที่ยวเปล่า
เชื่อไหมครับเชื่อไหมครับ
ครับใช่ไหมครับ
ไม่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 เขาบอกไม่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 
ไปไหม
ไม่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 
โลนี่แหละอาวัน
เฮ้ยแล้วรถพี่เขารู้ว่าใครจะเก็บ
แล้วรถน่ะ
เข้ามาครับเข้ามาไหม สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
เพราะหนุ่มหัวอินซีเจอยาก
ว่าไงครับเอ็ม
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่ในในเนี่ยในเขาเรียกว่าอะไรวะเหมืองอ่ะ
เหมืองเหมืองเหมือง
อยู่ในเหมืองอยู่ซ่อมรถอยู่
เอาไปไปเหมืองแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ กำลังจะออกกำลังจะออกค่ะ
พี่เอ็มอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออ โอ้โหดูท่าชิดกระจก
ปลาทองเอ็มอยู่ไหนเอ็มอยู่ไหน
จ๋าเขาบอกกำลังมา
ปลาทองมีข้าวป่ะกิฟให้อัน
อยู่ไหนอะลุงอยู่ไหนอะ
หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าห้า
แล้วลุงอยู่ไหนอะ
ก็ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยหนึ่งห้าห้าเนี่ย
ลุงพันผ้าหนูจำหน้าไม่ได้
ใช่ใช่โพกโพกผ้าไว้เนี่ย
แดดแรงแดดแรง
เออ
เฮ้ยไม่ต้องบูทไม่ต้องบูทเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะหน้า
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อุ้ยอุ้ยกระเด็นไปเลยไปต้องซ่อมให้เขาไหมน่ะ อ๋อคุณเอ็มเหรอ
โอ้โห
ไปถึงขึ้นมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวตำรวจเอ็มมารอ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 
รอรอขบูนนะ คันนี้บูนไม่ขึ้นเหรอ
บูทขึ้นต้องต้องขับเร็วๆ
กูสั่งทีก็พังเนี่ย
จะบูทยังไงอะซ้ายขวาเลยเหรอ เอ้า อุ้ย
โอ้ยเชี่ยสองร้อย
โคตร
สองร้อย
โคตรพุ่งอ่ะ
มันต้องพุ่ง
สองร้อยสามสิบไอ้เหี้ย
บ้าครับคุณตำรวจบ้าครับ
พุ่งบูทอย่างนี้
สองร้อยสี่แล้ว
ออปติมัสไพม์วิ่งสองร้อย
ไม่ได้ไงผมแหลก
สองร้อยสี่สิบแล้ว
ก็คือถ้าแหกโค้งก็กวาดหมดนะครับ
ผมอยากบูทอย่างนี้
สองร้อยห้าสิบไอ้สัสโอ้โหเหี้ยเหี้ยเลี้ยวไงเนี่ยเลี้ยวไงเนี่ย
ผมแหลก เออ เอาดี
เรียบร้อยหนึ่ง
ร้อย
คุณทิ้ง
หมดไปเนี่ย
คุณทิ้ง
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนะ
เร็วเกิน
โอ้ตามไม่ทันเลยอ่ะ ผมพาตามไม่ทัน
โอ๊ยปอดโยกหมดแล้ว
ครบยังเนี่ย
ครบไหมครบไหม
อะไรเนี่ย
อ่ะผมก็ไป
ขับน้ำตาไหลหมดแล้วนะ เออ อุ้ยอุ้ย
แหกโค้งนะ
อุ้ยเหี้ยใครล่วง
คารุคารุล่วง
เกาะดีๆดิฮารุโอ้โห
ขาแข็งหน่อยคารุขาแข็งหน่อย
เหนื่อยไหมไทเกอร์ ให้พี่ไปพร้อมขับให้ปะ
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวตายกันหมดแฮกเกอร์ห้ามตาย
ทำไมทุกคนไม่ไว้ใจเราอะงงมาก
ใครล่วงอ่ะ
เอ้านั่นไงยืนอยู่บนถนนสองคน
ฮารุอีกแล้วเหรอ
ล่วงหมดเลย
เอ้าล่วงหมดเลย
ฮารุฮารุขึ้นรถตำรวจไปแล้ว ใครขึ้นรถตำรวจไป
เอาวิ่งตามใหญ่เลย
ผมอยู่บนรถเนี่ย
อยู่บนรถอะ
ไม่อยู่นะตกตลอดเลย
โอ้ยขับ
เราผมด้วย
แล้วลงไปทำอะไรข้างล่างครับ
คุณโดดทิ้งรถนะครับอย่าทิ้งรถครับ
อุ้ยอุ้ยแลมโบเหรอแลมโบบน
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยว
รถใกล้พังละ ใกล้ละใกล้ละแดงละเริ่มแดงละ
ข้างหน้าเป็นทางโค้งปะเนี่ย
เกือบสองร้อย แดงละแดงละ เริ่มแดงละ ขวัญขึ้นแล้ว
ควันขึ้นระเบิดปะเนี่ย
ปิ้งไก่อะปิ้งไก่อะ
เออ ไปดิ
ไก่ย่างไม่เคย
เหินไปเลยเดี๋ยวเหินเลย
เหินเลยเหินเลยเหินเลยหมอ
ไป
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
ใจเย็น หมอ
ดันดันดัน เออ
อุ้ยอุ้ย ตก
เอ้าล่วงหมดปะเนี่ย
ไม่
ตกหมดเลยครับหมอ
ทำไมลวกอ่ะ
ตกหมดเลย
ไม่รู้
อุ้ย
ตัวตีตัวตี
โอ้ยส่งกามค้างหมดแล้ว เหลือใครบนทิ้งบนทิ้ง เขาจะเหินเขาจะเหิน ซ่อมรถก่อนปะพี่ฮารุซ่อมรถก่อนปะ ซ่อมก่อนซ่อมรถรถคันนั้นจะพังละ
คันนี้ก็จะพัง
มีมีคันไหนจะพังมั้งปะ
ซูเปอร์ซูเปอร์ปะท้อง
โอเคโอเค
ขอเซิร์ชหน่อยครับ
ขอซื้อขอซื้อ
ทำอะไรกันวะเนี่ย
น่าจะได้อยู่นะ ประมาณประมาณร้อยร้อยถ้าเกิดร้อยเจ็ดสิบอะเหินได้ แต่ต้องอยู่เนี่ยตรงข้างล่างตรงเนี้ยกันให้หมดเลย
พี่รถขับครับผมขับให้
รถตำรวจอะแรงแรงดันเลย
เออ
เนี่ย
มาเก่งเก่ง
พี่ฮารุเมื่อกี้คุณบีเหรอ
ไม่ไม่ไม่
คอนเทนต์ระย
ตกใจ ไปครับ คันนู้นต้องซ่อมป่ะ
ไปไป
จับจองที่ครับจับจองที่ครับ
เออ
เฮ้เฮ้
โอ้เมื่อกี้ใครเทวะเทกูกระเด็นเลย
ยังยังยังไม่มีใครเรียก
เหินเหินเหิน
เออ
จับไป
เออโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเหินได้นะเหินได้นะเฮ้ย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 
เรียบร้อย
อะไรเกิดตาย
หมอก็ตายหมอตายปะ
เกลื่อน เกลื่อนถนน
เกลื่อน
ด้านบนด้านบนไม่ใครรอดปะ
เก็บเก็บมาเก็บมา
กูว่าเลย กูว่าเลย
ไหนกันวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมคิดคนละพันพอ
กูว่าเลย
บนรถไม่มีใครรอดเลยเหรอ
รออะไร
รอดรอดผมรอดอยู่
ลุงรอดเฉยนะ
ลุงไม่สักของดีวะ
ผมเด้งหลุดอากาศอากาศเลย
พรุ่งนี้นี่โดนโดนกันยกแก๊ง
ดีนะหมอขับอ่ะ
ตำรวจทั้งหมอ
โอ้โห
ถ้าเกิดหมออยู่ข้างหลังอะชิบหายกันยกเซิร์ฟ
อะไรวะ
เซิร์ฟอะ ต้องให้
ทำน้ำตาไหลหมดแล้ว
สภาด่าบอกเลย
เมื่อกี้เกอร์ชุบใครมั่งอ่ะเกอร์ต้องใส่บินอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวโดนหมอฮันดุ
เออ โคตรจะเหนื่อย
คนละพันพอคนละพันพอ
สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น
ดีดีไม่มีคอนเทนต์ต่อไปแบบเหินเข้าปั๊มอย่างเงี้ย
ไอ้รถ
ก็เพิ่ง
รถบรรทุกอะก็คือแบบเพิ่งซ่อมเสร็จ ตอนนี้
หนูเหนื่อย
ไปเต้นอยู่อู่เหมือนเดิมมาดีละ
ครับ
พาผมไปส่งอู่เลยครับ
พี่พี่ฮารุเอารถไปเก็บเลย
เดี๋ยวจะตอมอแล้วครับ
มาคนละพันคนละพัน
ใส่บินมาเลยครับ
ใจใจ โอ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตกลับอูก่อนนะฮะ เฮ้ยไทเกอร์พี่ยังไม่ได้ฉีดยา
ได้ครับได้สักครู่
ฉีดให้ด้วยฉีดให้ด้วย
ใครเขียวว่าสามพันเมื่อกี้
โอ้
อร่อยไหมปลาทอง
พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว คุณเนมโดนดุป่ะน่ะ
เอลบิดเลยเมื่อกี้
เปล่าเปล่าไม่โดนไม่โดน
ใครใครยังไม่ได้อีก
ของพี่ยังไม่ได้ฉีดยาฮะ
ไปไปฉีดยาหลายคนต่อ
เนี่ย
ผมด้วยครับ
ลุงไม่ตายแถมเลือดไม่ลดด้วย
ลุงไม่สักอะไรมาวะ
แข็งเกิน
หนูจำภาพสุดท้ายได้คือลอยปิ้ว แล้วก็ยงมาอยู่เลย แอกเลย
คอนเทนต์เสียตังค์ <laughs> ใช่ไหม
ใคร อ๋อ อันนี้คือไทเกอร์ตั้งใจใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ไหม
เลย
หาตังทางอ้อม
ก็ถามแล้ว <laughs> ก็ถามแล้วว่าจะเหินไหม แล้วก็เล่นบูธกันนะโหสองร้อยกว่า
ต้องไปให้สุด
บิน ดีนะมันไม่เข้าปั๊มน้ำมัน
นี่นี่นี่รถบรรทุกยังบินได้แล้ว ปุ๊กปิ๊กยังบินไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยไปวิ่งแข่งกันเลยก่อน
ได้
มันมีเหินในวิธีที่แบบไม่ตาย
ขอฉีดยาด้วย
วิ่งแข่งกันไม่รู้
ฉีดยาได้ครับ
ได้เลยครับ
แข่งกันแล้วใครเก็บรถอ่ะทีนี้
ไม่เล่น
มาเรียงแถวมาเรียงแถวมา
ก็นี่ทำท่าสไปเดอร์แมน
เดี๋ยว
ก็วิ่งออกตัว
เดี๋ยว
ไปอู่เนี่ย
พี่เอ็มลองบินขึ้นตัว
ไฟแดงหน้า
พี่ฮารุมันเก็บรถอย่างเดี๋ยวโดนดุ
อ่ะเอาหมดมา เก็บเกิน
ราคามิตรภาพ เอาแค่ค่ากล่องยาพอ
ขึ้นรถกลับไหมครับ
เรียบร้อย
โกงตูดรอวิ่ง
เตรียมตัววิ่งเตรียมตัววิ่ง
อันอันนี้คือจะวิ่งกลับกันนะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เลยหมอ
โอเคหนูเอารถกลับเองฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยเราเอารถกลับไปยัง อยู่โอเคเดี๋ยวขับรถกลับเอง วิ่งวิ่งแข่งกันเฉยเลย สภาพ จันรู้อ่ะ กูกวาดหมดดีเลย
ไอ้บุญทิ้งมันไปแล้วไอ้บุญทิ้ง
โอ้ยกูละเสียวทับเขาแบนกันแป๊บแต่ ให้ เขาหมดใจ
ทิ้ง number one